และตอนนี้เรามาต้อนรับคุณผู้ฟังในสายกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณอะไรคะ
น้ำค่ะ
ค่ะ คุณน้ำเอ่อรู้สึกว่าคุณค่าของเราเนี่ยมีน้อยหรือมีเยอะคะคุณน้ำคะ
รู้สึกว่ามีน้อยในบางครั้งค่ะ
ค่ะ เพราะอะไรคะ
เอ่ออย่างประเด็นแรกเลยเอ่อเกริ่นก่อนคิดว่าตัวเองน่าน่าจะรู้สาเหตุ
อืม
ว่ามาจากเพราะอะไร
ค่ะ
ก็คือเวลาที่สมมติเอ่อคือตัวเองเนี่ยมีมีคนดูแลนะคะ มีเสี่ยเลี้ยง
อ๋อค่ะ
แล้วบางทีเนี่ย เวลาที่สมมุติเราไปเข้าสังคมกับคนอื่น โอเค มันมีบางบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า
อืม
น่าจะจากเพราะว่าเราได้รับเงินจากคนอื่นเราไม่ได้ทำงานด้วยตัวเองอะค่ะ ก็เลยเหมือนมีคำถามว่า
ค่ะ
แล้วเราจะจะปรับความรู้สึกนี้ยังไง
คุณครูคะเชิญค่ะ
อ่าครับสวัสดีครับคุณน้ำ
ค่ะ
ครับผมอันนี้ไม่ยากนะครับคืออยากจะบอกว่าอย่างนี้เวลาที่มีคนมาเลี้ยงดูเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมันจริงครับมันทำให้เรารู้สึกว่าคุณค่าเราอ่าน้อยลงนะฮะไม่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 ว่าจะเป็นตอนที่เราเด็กนะครับหรือว่าตอนที่เราโตแล้วเด็กๆเนี่ยบางทีเขายังไม่มั่นใจหรือยังไม่เชื่อมั่นในคุณค่าตัวเองเนื่องจากมีพ่อแม่ดูแลแต่พอเราโตแล้วเนี่ยถ้าเกิดคู่ของเราหรือเพื่อนของเราหรือว่าใครดูแลเรามากเกินไปเนี่ยคุณค่าเราจะลดลงอันนี้ไม่แปลกนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติทีนี้วิธีการก็คืออย่างนี้ครับถ้าคุณน้ำไม่ออกไปหาเงินด้วยตัวเองนะครับไม่เป็นไรวิธีการคือเราต้องหาให้เจอว่าแล้วเราทำอะไร ให้ตัวเองเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นหรือว่ามีความสมดุลในความสัมพันธ์นี้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้มันจบลงเนี่ยผมต้องถามคุณน้ำเพราะผมไม่อยากเดาผมอยากจะถามว่าถ้าความสัมพันธ์นี้จบลงเนี่ยใครน่าจะเป็นคนที่ลำบากมากกว่ากันระหว่างแฟนเรากับเราครับ
อ่ะเราค่ะ
นะฮะอันอันนี้อันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าความสัมพันธ์ไม่สมดุลเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแย่นะครับอย่างเช่นว่าเวลาที่เขามาทำให้เราเจ็บปวดอาจจะอาจจะ นอกใจเราหรือว่าอาจจะโกหกเราหรือสมมุตินะฮะหรือว่าอาจจะพูดกับเราไม่ดีเนี่ยเราเนี่ยจะยอมเขาเนื่องจากจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยอันนี้สำคัญนะฮะจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยรู้ว่าเรา ต้องเป็นที่พึ่งให้เขาเป็นที่พึ่งเราอ่ะเราต้องเป็นเราต้องพึ่งเขาอ่ะนะครับจิตใต้สำนึกของเราจะจะคิดอย่างนั้นเราก็เลยยอมเราก็เลยอาจจะโอเคไม่เป็นไรหรอกเธอโกหกก็ก็ไม่เป็นไรหรือว่าเธอเธอด่าฉันไม่เป็นไรฉันฉันยังต้องการเธอไม่ได้บอกว่าคุณน้ำคิดอย่างนี้แต่จิตใต้สำนึกมันจะคิดอย่างนี้แน่นอนครับเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้เรารู้สึกว่าเขาก็ต้องการเราเหมือนกันนะครับอย่างเช่นเราอาจจะทำกับข้าวให้เก่งขึ้นทำให้เขารู้สึกว่าโอ้โหถ้าขาดเราไปนี่ไม่มีใครที่สามารถทำกับข้าวให้เขาได้อร่อยขนาดนี้แน่นอนนะครับหรือว่าเราอาจจะดูแลเขาด้วยด้วยการใส่ใจเขา มากกว่าคนอื่นนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะให้คุณค่ากับความสัมพันธ์เนี่ยได้มาก พอๆกับเขานะครับ ความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเนี่ยมันจะทำให้เกิดการแตกหัก ง่ายและเกิดความทุกข์กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งง่ายมากโดยเฉพาะฝ่ายที่ไม่มีความมีคุณค่าในความสัมพันธ์นั้นน้อยกว่าทีนี้ผมอยากจะถามคุณน้ำอีกครับว่าคุณน้ำเนี่ยเก่งอะไรมีความสามารถอะไรครับเดี๋ยวผมจะช่วย
คือตอนนี้เป็นเป็นเป็นครูอะค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเราเราก็จะพึ่งเขานั่นแหละ
อืม
ทางด้านไหนคะหมายถึงว่าทางด้านอ่าการการจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆนี้
ใช่ใช่
อืม
โอเคเอาละถ้าอย่างนั้นผมแนะนำอย่างนี้นะครับผมขอปรับนิดหนึ่งที่ผมพูดตอนแรกเพราะว่าพอเรียนรู้มากขึ้นแล้วเนี่ยผมสังเกตได้ว่ามันอาจจะยากนิดหนึ่งมันอาจจะยากนิดหนึ่ง ผมอยากให้คุณน้ำถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองพยายามหารายได้เสริมครับอ่าอันนี้ผมว่าช่วยได้แน่นอนหารายได้เสริมครับคือเราเนี่ยต้อง contribute หรือว่าเราต้องอ่าให้เงินกับความสัมพันธ์เนี่ย พอๆกับเขาอาจจะไม่ได้เท่าเขาก็ได้นะฮะเอาเริ่มเริ่มพอๆเขาก่อนเลี้ยงดูตัวเองให้ได้ก่อนแล้วยืนด้วยขาตัวเองให้ได้ถ้าเกิดเรายืนด้วยขาตัวเองได้เรามั่นใจว่าถึงแม้ความสัมพันธ์นี้จะจบลงเนี่ยเราจะสามารถอยู่รอดได้อย่างมีความสุขเนี่ยเราจะสามารถที่จะมีคุณค่าเพิ่มขึ้นได้อย่างสูงมากนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับคุณน้ำไปลองอ่านหนังสือเกี่ยวกับการทำเงินไม่ว่าจะเป็น passive income active income หรือว่าการหารายได้เสริมโดยการสอนพิเศษเปิดสถาบันทำธุรกิจเปิดบริษัท อะไรก็ตามที่ทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นและดูแลตัวเองได้นะครับไม่ไม่บอกย้ำไม่ต้องไปดูแลเขาดูแลตัวเองให้ได้นะครับผมจะให้กำลังใจอย่างนี้นะครับผมรู้จักผู้หญิงหลายคนเนี่ยที่สามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองดูแลตัวเองได้ด้วยรายได้ของตัวเองไม่พอยังดูแลลูกตั้งหลายคนได้บางคนดูแลสามีด้วยนะฮะทำได้แน่นอนคนเหล่านั้นเนี่ยคุณค่าสูงมากเพราะเขารู้ว่าถึงแม้สามีหรือแฟนเขาจะไม่อยู่กับเขาเนี่ยเขาจะสามารถยืนหยัดด้วยตัวเองได้เพราะเขาหาเงินด้วยตัวเองได้นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้คุณน้ำทำนะครับไม่ต้องไปทำแล้วครับความสามารถอะไรก็แล้วแต่เพราะมันไม่สำคัญเท่ากับการที่ว่าเราต้องหารายได้เลี้ยงตัวเองให้ได้ถ้าทำได้รับรองครับว่าความสัมพันธ์นี้จะสมดุลและความสัมพันธ์ที่สมดุลจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความสุขเสมอ
นะคะคุณน้ำก็
ค่ะ
ลองพึ่งตัวเองดูบางทีมันก็สบายอะนะก็ยอมรับใช่ไหมมีคนออกนู่นออกนี่ให้แล้วก็สวยๆของเราไปแต่ถ้าเกิด
อืม ใช่ใช่
เราทำอะไรด้วยเงินของเราสมมุติวันใดวันหนึ่งไม่ได้แช่งนะคะสมมุติว่าเขาไป ทิ้งเราไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้ยืนด้วยลำแข้งของเราเองแบบสวยๆเชิดๆเออเราก็มี
อืม
เงินที่จะมาสำรองในการจับจ่ายอะไรตามสไตล์ของเราได้ด้วยความภาคภูมิใจนะคะขอบคุณมากเลยที่โทรมาแชร์หน้าไมค์นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งมีคุณผู้ฟัง เอส เอ็ม เอส มาถามเพิ่มเติมแหละ บอกว่าทุกครั้งที่มีคนทิ้งเราไปเนี่ยรู้สึกตัวเองไม่มีค่าเกลียดความรู้สึกนี้จังเลย
โอ้ตายแล้วแม่ผมพอดีผมเคยทำวิดีโอเรื่องนี้ไว้นะฮะนั่นเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเข้ามานะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตอบตรงนี้ด้วยแต่ผมบอกก่อนว่าถ้าเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะโพสต์ไอ้วิดีโอเรื่องเพิ่มคุณค่าถ้าคนมาทิ้งเราไปเนี่ยลงไปใน Facebook ผมเข้ามาที่ขุนเขาจิตวิทยาหรือว่าขุนเขาไรเตอร์นะฮะพิมพ์เข้าไปใน Google แล้วก็จะเจอเองเดี๋ยวผมจะโพสต์เลยพร้อมกับโพสต์เรื่องไอ้ self talk พูดกับตัวเองแต่ให้เสริมๆไปง่ายๆก่อนครับว่าเวลาที่คนมาทิ้งเราไปแล้วเรารู้สึกไม่มีค่าเนี่ยเนื่องจากผมบอกไปในช่วงแรกว่าไงฮะเราเอาคุณค่าและความสุขเนี่ยไปฝากไว้กับเขานะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง
อืม
readjust value ครับคือเราต้องปรับความสุขปรับฐานความสุขตัวเองใหม่ให้คุณผู้ฟังที่ เอส เอ็ม เอส มาเนี่ยนะฮะหรือว่าคนอื่นที่ยังรู้สึกแบบนี้อยู่เนี่ยเขียนลงไปเลยครับว่าความสุขของเราคืออะไรนั้นเขียนลงไปแบบผิดๆนั่นแหละฮะว่าความสุขของเราคือคือคนคนนี้นะครับแล้วเราจะเห็นชัดเจนเลยครับว่าความสุขของอ๋อเราเอาความสุขไปฝากไว้กับเขาแล้วพอเรารู้แล้วปุ๊บเนี่ยให้เราเขียนเลยว่าโอเคต่อจากนี้เป้าหมายคือเราจะเอาความสุขของตัวเองเนี่ยมาไว้เป็นอันดับแรกผมบอกแล้วนะฮะว่าคนที่เอาความสุขตัวเองมาไว้เป็นอันดับแรกไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวคนที่คิดว่าคนอื่นต้องมาทำให้เขามีความสุขนั่นแหละคือคนที่เห็นแก่ตัวนะครับเพราะฉะนั้นจำไว้ความสุขของตัวเองมาอันดับแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ไอ้เนี่ยวิดีโอเนี่ยเกี่ยวกับการสร้างคุณค่ากับตัวเองเข้ามาดูได้นะครับรับรองว่าช่วยได้แน่นอน
ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ